สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็ดมือทองครับผมนะกลับมาเจอกันในวันอาทิตย์สีแดง ขอบอกว่าสีแดงนะครับผมนะเมื่อคืนนี้นะครับผมนะถือว่าอร่อยกันครับคุณผู้ชมครับในแต่ละเมนูที่จเด็ดนะครับผมนะได้รังสรรค์เอาไว้ให้ในร้านแล้วก็หน้าไลฟ์นะครับผมนะฮะโอ้โหอิ่มหนำสำราญนะครับผมนะทิ้งท้ายของเรา AC มิลานนะครับผมนะป้าเสิร์ฟให้แบบอร่อยอร่อยเลยครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะเข้ามาติดตามนะครับผมนะในร้านของจเด็ดมือทองนะครับที่มีตลาดสดนะครับและจานหลักนะครับผมนะที่รังสรรค์ให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับผมนะฮะสวัสดีครับคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะไม่มีอะไรมากนะครับผมนะจะเด็ดดูมาให้แล้วนะครับผมนะก็ 3 เมนูเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับนะในค่ำคืนนี้ครับแล้วมาดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับนะ4 ทุ่มครึ่งนะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกตรงนี้นะครับผมนะว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ร้อนแรงนะครับผมนะสำหรับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับผมนะส่วนแมนซิตี้เอ่ยนะครับผมนะก็เก็บความมั่นใจนะครับผมนะมาถึง 2 รอบนะครับผมนะในศึก UCL นะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับผมนะที่อร่อยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับแล้วก็ UCL เนี่ยอร่อยกับนาโปลีมานะครับผมแต่ดูทรงแล้วครับคุณผู้ชมครับกลับมาวันนี้นะครับผมนะก็ยังมาเจอของแข็งนะครับผมนะอย่างนอนในบ้านครับคุณผู้ชมครับนะเมนูแรกนะครับเที่ยวหน้าบ้านอาร์เซนอลครับเมนูที่2ครับคุณผู้ชมครับนะวันนี้นะครับผมนะ4 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมนะบุนเดสลีกาเยอรมันครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของเรเวอร์คูเซนครับคุณผู้ชมครับนะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางด้านของมึนเซนกลัดบัตถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยคุณผู้ชมมึนเซนกลัดบัตเนี่ยสะดุดมาบ่อยครับนะครับผมนะส่วนเลเวอร์เนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมานะครับคุณผู้ชมครับนะก็เริ่มที่จะทำได้ดีนะครับผมนะแต่รอบที่แล้วที่เราไปกันเนี่ยไปเป็นสารอาหารโปรตีนสูงถือว่าอร่อยนะเมนูที่2ครับเที่ยวหน้าบ้านเลเวอร์คูเซนนะครับผมนะไม่เกิน1จานครับส่วนเมนูสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับผมลาลิก้าสเปนนะครับผมรอบที่แล้วนะครับใน UCL เนี่ยหลายท่านบอกว่าเฮ้ยบาร์เซโลนาแปลกมากเลยนะครับผมนะฮะ <laughs> ที่พบกับนิวคาสเซิลนะคุณผู้ชมฮะแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมนะบาร์เซโลนายังไงก็เป็นเจ้าบุญทุ่มอยู่วันยังค่ำครับในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะบาร์เซโลนาในบ้านซ่าครับคุณผู้ชมครับนะฮะ1จานครึ่งถึง 2 จานนะครับขอทวนอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนะเมนูแรกครับผมนะฮะอาร์เซนอลเมนูที่2ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเรเวอร์คูเซนเมนูที่3ครับผมนะบาร์เซโลนาขอให้อิ่มอร่อยกันนะครับส่วนนอกนั้นนะครับคุณผู้ชมเมนูอื่นๆเนี่ยมีจานหลักในร้านนะครับที่จะเด็ดไม่ได้ออกมาไว้ให้หน้าช่องนะครับอยากจะอร่อยอร่อยนะครับผมนะฮะเหมือนในร้านเหมือนพี่ๆที่อยู่ในร้านทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับสำหรับวันนี้จะเด็ดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ